รายงานผลการดำเนินงาน ตลอดระยะเวลา 3 ปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ได้รายงานผลการดำเนินงาน โดยอาศัยการวิเคราะห์ SWOT Analysis เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ที่เป็นจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ของภารกิจฝ่ายบริหาร และงานทั้ง 4 ฝ่าย เพื่อนำผลการวิเคราะห์มาทบทวน และปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2568 ภายใต้การนำของนางสาวกัญญา จำปาพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการทั้ง 3 ท่าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะทีมงานบริหารวิชาการ ร่วมกับทีมงานบริหารทั้ง 4 ฝ่าย ตามโครงสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่ การนำเสนอครั้งนี้จัดทำในรูปแบบสื่อ VTR แบ่งออกเป็น 4 ตอน ตามภารกิจของแต่ละฝ่าย เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงาน และรายงานทิศทางการพัฒนาโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ณ วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2568 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ขอประกาศเจตนารมณ์ในการมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา เพื่อสร้างคุณภาพที่ยั่งยืนให้กับผู้เรียน และชุมชนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณ นายเอกกร ศรีดามาศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ที่ได้มอบหมายให้นางสาวชันธนันท์ ธงชัยวัฒนันท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ที่ให้เกียรติบรรยายพิเศษ และสังเกตการณ์ในครั้งนี้
ผลจากการที่ได้วิเคราะห์เหล่านี้นะคะ มาจัดทำในส่วนของแผนพัฒนาแล้วก็แผนปฏิบัติการนะคะ ในเบื้องต้นนะคะที่เราดูพิจารณาในส่วนของวิชาการจะเห็นว่าเรามีความเกี่ยวข้องหรือเป็นหัวใจหลักในการบริหารของโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาครูนะคะ รวมถึงการส่งผลในเรื่องของพัฒนาสถานศึกษานะคะ ในโครงการที่เราร่วมกันพิจารณานะคะ ในส่วนที่เราดูในเรื่องของจุดแข็งนะคะ เพราะว่าเราพิจารณาค่อนข้างละเอียด คือเราไล่ตั้งแต่แต่ละโครงการแล้วก็กิจกรรมในการดำเนินการของเราเลยนะคะ อย่างจากที่เราเนี่ยพยายามใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศผลการเรียนในระบบ School Bright นะคะ แล้วก็อาจจะยังมีปัญหาที่เราพบในเรื่องของ ผู้ปกครองยังไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่เราก็ จะพยายามหาแนวทางนะคะ ในการที่จะลดอุปสรรคตรงนี้นะคะ เราก็จะพยายามแก้ไขปัญหานะคะ ในเรื่องของการวางแผนในการดำเนินกิจกรรมให้ตรงกับหน่วยงานของภายนอกนะคะ รวมถึง บางครั้ง ความไม่สม่ำเสมอต่อเนื่องในการประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกนะคะ ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของบางครั้งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารของหน่วยงานภายนอกนะคะ ส่งผลทำให้เกิดอุปสรรคในการบริหารจัดการในโรงเรียนนะคะ การบริหารหลักสูตรที่อาจจะไม่ต่อเนื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะพยายามนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุปสรรคนะคะ หรือจุดอ่อนนะคะ จะพยายามนำมาปรับให้กลายเป็นจุดแข็ง แล้วก็กลายมาเป็นโอกาสในการพัฒนาต่อไปนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ในส่วนหนึ่งนะคะของวิชาการในเรื่องของการส่งเสริมครูให้เป็นครูมืออาชีพ หายตรงนี้ไปเนาะนั่นคือโอกาสที่เราได้รับจาก หน่วยงานภายนอก Teacher Strong ไงนี่คือเรื่องของวิชาการที่เราส่งเสริมให้ครูเป็นครูมืออาชีพแต่เรื่องของการประกวดเบสโรงเรียนเราทำอีกสิ่งหนึ่งนะจุดแข็งของโรงเรียนเราเรามีการประกวดเบสนะคะมีการประกวดเบสยังไม่พอเรามีเรื่องของเบสของกลุ่มโรงเรียนด้วยที่คุณครูของเราได้มีโอกาสนะคะได้รับโล่และเข็มใช่ไหมคะเป็นครูอะค่ะครูที่มีเบสผลงานดีเด่นเป็นเชิงประจักษ์นะคะที่ได้เอาไปนำเสนอนะคะกับงานนิทรรศการของกลุ่มเห็นไหมคะ
แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมทักษะอาชีพนะคะ ในส่วนของการจัดนิทรรศการการศึกษาต่อหรืออาชีพ เราจะเห็นว่าเป็นโครงการที่เราดำเนินการต่อเนื่องทุกปีนะคะ มีผลงานเชิงประจักษ์แล้วก็ดูจากผลสำเร็จในการศึกษาต่อมหาวิทยาลัยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งเกือบละ70%ที่นักเรียนสามารถเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผู้สอนทุกคนนะคะได้มีการสอนตรงตามตัวชี้วัดตามหลักสูตรนะคะ จากการจัดกิจกรรมในการอบรมเรื่องของการพัฒนาครูต่างๆนะคะ รวมถึงการติดตามนิเทศนะคะ แล้วก็ PLC นะคะทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตรงตามตัวชี้วัด แล้วก็ตามมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ แล้วก็จุดแข็งของเรานะคะในเรื่องของการบริหารวิชาการเราเห็นว่าเรามีการส่งเสริมเรื่องของภาษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เรียนก็จะได้พัฒนาการสื่อสารได้หลายภาษานะคะ แล้วก็ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสามารถเรื่องของทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะสื่อสารนะคะ ทักษะ ภาษานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อยอดพัฒนาความรู้ในด้านต่างๆ การแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬานะคะ เพราะว่าเรามีหลักสูตรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผู้เรียนค่อนข้างทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาดนตรีนะคะ หรือการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะคะ ฝ่ายบริหารงานบุคคลนะคะเนื่องจากฝ่ายบริหารงานบุคคลเนี่ยโครงการมีประมาณ6โครงการนะคะแต่ว่าแบ่งออกมาเป็นกิจกรรมย่อยนะคะบุคคลก็เลย SWOT นะคะเป็นกิจกรรมเลยนะคะซึ่งกิจกรรมที่1ค่ะโครงการที่1โครงการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูในการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่21นะคะกิจกรรมที่1ค่ะประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนกับกิจกรรมที่2ค่ะประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำเดือนนะคะซึ่งโดยปกติอะค่ะการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการ สิ้นสุดแล้วนะคะก็คือทุกวันที่1พฤษภาคมนะคะซึ่งเราก็จะ ได้เชิญนะคะวิทยากรค่ะเข้ามานะคะซึ่งจุดแข็งนะคะครูและ บุคลากรทางการศึกษานะคะรับทราบนโยบายและจุดเน้นของต้นสังกัดและสถานศึกษานะคะส่วนในส่วนของการประชุมครูและบุคลากรเนี่ยนะคะจุดแข็งก็คือผู้บริหารให้การสนับสนุนในการประชุมประจำเดือนครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ความร่วมมือในการประชุมประจำเดือนแล้วก็วาระการประชุมการประจำเดือนนะคะมีการครอบคลุมการบริหารงานของสถานศึกษาและกลุ่มบริหารงาน4ฝ่ายนะคะสำหรับจุดอ่อนค่ะก็คือ เนื่องจากปีนี้ค่ะการประชุมประจำเดือนของเราเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะเนื่องจากกิจกรรมพิเศษต่างๆของโรงเรียนนะคะมีความซ้ำซ้อนนะคะจึงไม่สามารถจัดการประชุมเป็นประจำทุกเดือนตามที่กำหนดนะคะแล้วก็ ขั้นตอนนะคะในส่วนของฝ่ายบริหารงานบุคคลมองว่าในแผนที่เราทำอยู่ในปีที่แล้วอะค่ะมันยังขาดขั้นตอนการดำเนินการและวัตถุประสงค์นะคะหรือการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะซึ่งเราก็มองว่าปีนี้เราก็ต้องทำเพิ่มเติมให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็โอกาสค่ะของการประชุมเนี่ยค่ะเราก็ได้มีนโยบายและจุดเน้นนะคะของต้นสังกัดเพื่อที่จะเรามาวางแผนนะคะการบริหารงานสถานศึกษาแล้วก็งบประมาณการจัดสรรนะคะอุปสรรคค่ะบางครั้งนโยบายของต้นสังกัดนะคะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะจึงทำให้การดำเนินงานเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนตามค่ะ
บริหารทั่วไปเนี่ยหลักๆของเราคืออาคารสถานที่ที่มันต้องมีการตรวจสอบดูแลอย่างสม่ำเสมอและความเสียหายจากการเสื่อมสภาพในจุดต่างๆที่เราพบไม่ว่าจะเป็น กล้องที่เราดูแลความปลอดภัยก็ดี พื้นกระเบื้องห้องเรียนต่างๆก็ดีนะคะอาคารต่างๆที่สร้างมานานแล้วระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปาห้องน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาของเราหมดดังนั้นการที่เราต้องซ่อมพวกเนี้ย มันก็จำเป็นต้องเกี่ยวเนื่องกับงบประมาณที่เราได้ดังนั้นในแต่ละปีเราก็จะจัดสรรตามความสำคัญอันดับแรกก่อนเร่งด่วนก่อนมาเป็นลำดับต้นๆนะคะนี้ก็ฝ่ายสถานที่แต่ละท่านแต่ละตึกรับทราบอยู่แล้วแล้วก็ต้องร่วมกันช่วยกันดูแลสถานที่เนาะนอกจากนั้นการประสานงานภายในของฝ่ายมีความคล่องตัวรวดเร็วนะคะ ก็ทำงานกันอย่างเป็นระบบและช่วยกันมีความสามัคคีกันนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องแล้วเราต้องปรับกระบวนการในการทำงานนะคะบริหารทั่วไปก็ต้องปรับให้มากขึ้นเช่นการทำงานของหน่วยเคลื่อนที่เร็วการทำงานของพสน.ในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนเพราะเรามีมัธยมศึกษาด้วยนะคะซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นนโยบายความ อะไรล่ะความปลอดภัยในสถานศึกษาอาคารสถานที่ที่เราต้องดูแล ปัญหาต่างๆที่เกิดในโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นตึกตรงไหนที่มีจุดเสี่ยงจุดบอด บริหารทั่วไปก็ต้องปิดจุดบอดนั้นให้ได้ดังนั้นปี ที่ผ่านมาปีงบประมาณที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำก็คือเราเพิ่มกล้องวงจรปิดนะคะในจุดเสี่ยงของโรงเรียนอย่างล่าสุดนี้เราเพิ่มไปอีก12จุดก็ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นและเราก็รับทราบว่า สุ่มเสี่ยงตรงไหนจำเป็นต้องมีกล้องเพิ่มก็ยังมีหลายจุดนะคะที่ในปีงบประมาณหน้าเราจำเป็นต้องเพิ่มเพื่อตอบสนองนโยบายของหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัดและความปลอดภัยของนักเรียนบุคลากรผู้ปกครองที่ใช้บริการในสถานศึกษาของเรา ก็งบประมาณนะคะเราก็ร่วมกันนะคะในการสวอต ทั้ง6โครงการของงบประมาณค่ะซึ่งจริงๆแล้วงบประมาณมีเงินอยู่ในมือหลายประเภททั้งเงินรายได้สถานศึกษาเนาะเงินอุดหนุนที่ใช้นะคะแต่เราก็ขมวดมาในจุดแข็งและจุดอ่อนที่สำคัญนะคะอันดับแรกเลยจุดแข็งนะคะ ฝ่ายของเรานะคะดำเนินงานตามกำหนดเวลาเนาะ ทั้งนี้ทุกท่านก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะในการดำเนินงาน ปลายทางของงบประมาณต้องมีการดำเนินงานตามกระบวนการของแต่ละโครงการของฝ่ายแต่ละอย่างที่เราจะทำงานร่วมกันเนาะว่าในการอนุมัติหลักการก็ตามขอใช้เงินก็ตามนะคะจนมาถึงการจัดซื้อจัดจ้างทั้งโครงการของงบประมาณเองและโครงการของอีกทั้ง3ฝ่ายของท่านนะคะท่านก็ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานเป็นอย่างดีนะคะดังนั้นจุดหมายปลายทางของงบประมาณเราก็จึงดำเนินงานได้ตามระยะเวลาตามกรอบกำหนดเวลาซึ่งในบางจุดอาจจะยังล่าช้านะตอนนี้แต่ด้วยทีมงานนะคะที่เป็นจุดแข็งของเรานะคะทีมงานทำงานอย่างเป็นระบบให้ความร่วมมือช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีถึงแม้เราจะยังไม่ได้มีทีมงานที่ เพียงพอเนาะอย่างการเงินอย่างเงี้ยการเงินยังก็ยังมี2คนเนาะน้อยอยู่นะคะแต่พัสดุ ค่อนข้างจะพอเพียงในแต่ละตึกแล้วนะคะพัสดุค่อนข้างเข้มแข็งขึ้นดังนั้นทีมงานของงบประมาณจึงเป็นรูปร่างและเข้มแข็งขึ้นตามลำดับในแต่ละปีที่ผ่านมานะคะซึ่งถือเป็นจุดแข็งของเรานะคะ กิจกรรมในการดำเนินงานจัดสรรงบประมาณไว้ล่วงหน้าตามกิจกรรมอย่างเหมาะสมนะคะในโครงการของเราทั้ง6กิจกรรม 6 โครงการนั้นมีหลายกิจกรรมเนาะหลายกิจกรรมเนาะครูแก้วแต่มี6โครงการนะคะเราก็วางแผนไว้ล่วงหน้าทั้งรายจ่ายประจำก็ดีนะคะในที่เราต้องบริหารจัดการนะคะเราก็วางแผนไว้ว่าในแต่ละเดือนในแต่ละไตรมาสเราต้องใช้ค่าอะไรอย่างไรบ้างนะคะ มีแนวทางการเบิกจ่ายควบคุมภายใต้ระเบียบกรอบงานที่ชัดเจนแน่นอนค่ะว่างานงบประมาณทำเองไม่ได้เลยเราต้องอิงพิงอยู่กับกฎหมายกับระเบียบนะคะทุกอย่างนะคะดำเนินการภายใต้ระเบียบและพรบนะคะจัดซื้อจัดจ้างพัสดุภาครัฐปี 2560 อันนี้สำคัญกับเรามากที่ พัสดุต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัดและถูกระเบียบ